10:50 นาทีเรื่องเล่าสาธิตครับทุกผู้ชมครับขออนุญาตนะ ไม่อยากให้เสียเวลาแก้ร้อนกันสักนิดหนึ่งด้วยซุปร้อนๆแซ่บๆ
ค่ะ
MK ซุปใหม่ Summer Zap ติดใจอยากมอบให้ท่านผู้ชมอีกสัก5ท่าน ท่านละ1,500 บาท เป็น MK Voucher ใช่ไหม
ไปอร่อยกับซุปใหม่ของ MK กันนะคะแซ่บมากเพราะมันคือเป็นซุปที่บอกได้เลยว่า Summer แซ่บอร่อยแซ่บรับซัมเมอร์นะคะเผ็ดแบบไทยๆ2ซุปมีซุปต้มยำพริกเผามันกุ้งรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเข้มข้นถึงเครื่องต้มยำและพิเศษยิ่งขึ้นกับพริกเผามันกุ้งก็จะเพิ่มความหอมความมันด้วยค่ะ
พริกเผาแล้วใช้มันกุ้งลองนึกดูนะ
ก็จะมันๆเข้มข้น
และอีก
อีกซุปหนึ่งซุปแซ่บหมึกไข่รสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้านหอมเครื่องสมุนไพรไทยซึ่งน้ำซุปสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาซุปไหนส่วนเซตสุกี้ก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งชุดแซ่บสุดคุ้ม399 บาทสายหมูต้องเป็นชุดแซ่บหมูเน้นๆ499 บาท สายซีฟู้ดต้องชุดแซ่บซีฟู้ดพร้อมหมึกไข่จัดเต็ม799 บาทค่ะแล้วก็ยังมีเมนูทานเล่นด้วยนะคะอีก2เมนูคือกุ้งแพกรอบต้มยำและยำวุ้นเส้นทะเลรสแซ่บค่ะ
ที่ MK ทุกสาขาเลยตั้งแต่วันนี้ถึง 20 เมษายนครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ MK บอกฝาก voucher มาให้แฟนเรื่องเล่าสาธิตไปแซบกับซุปใหม่กัน 5 ท่าน
ค่ะ
ท่านหนึ่งมูลค่าเท่าไหร่
1,500 บาทค่ะ
เพราะฉะนั้น 1,500 บาท 5 ท่าน แสดงความเห็นแจ้งข่าวบอกกล่าวตามปกติเหมือนเช่นเคย ขอวงเล็บว่าอะไรดี วงเล็บว่าอะไรดี นึกถึงการเมืองก็แซบ อะไรดี ยังวงเล็บว่าไฟป่าก็แล้วกันนี่นึกไม่ออกนึกกระทันหัน
ค่ะ
วงเล็บว่าไฟป่าฝุ่นพิษง่ายๆแบบนี้นะ เงื่อนไขวงเล็บว่าไฟป่าฝุ่นพิษแล้วจะเลือกข้อความที่โดนใจขึ้นมา5ท่านจะส่ง voucher จาก MK
5 ท่านค่ะท่านละ 1,500 บาทได้ไปอร่อยกับซุป